เดี๋ยวเส้นเล็กเส้นบุกเล็กเนาะเดี๋ยวจะเอามากินกับขนมจีนจ้ามื้อนี้เนาะ แซ่บๆนี่กระถุงหนึ่งเอามาต้มมาลวกจักหน่อยนะจ้ะเอาลวกๆพอประมาณเนาะจ้ะเนาะ ส่วนผักก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ผักจะกินกับขนมจีน น้ำยาขนมจีนกับเส้นบุบเนาะจ้ะ สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีจ้า มื้อนี้มีขนมจีน นี่เนาะจ้ะเนาะ น้ำยาลาว <coughs> ของแม่น้อยเนาะ เพิ่นถือมาให้แล้วก็เพิ่นแบบแช่แข็งมาใส่ในถุงแล้วหนูก็เอาไปแช่ไว้ในตู้แข็งแล้วยามอยากกินก็จั่งเอาออกมาพอดีหนูก็เอาไป ละลาย แล้วก็ไปต้มใหม่ไปอุ่นน่ะเนาะเขาเรียกเนาะ แล้วก็หนูมี ชิ้นปลานิลมื้อนั้นบัดทีนี้มันเหลือแม่นบ่ล่ะจ้ะหนูก็เลยใส่ตู้ฟรีซทันทีเลยนี่ก็ยังเหลือชิ้นปลานิลนิดนึงก็ใส่ผสมลงไปเนาะจ้ะเนาะ มากินกันจ้า เห็นบ่เนาะนี่ กินนำกันกินนำกัน ลีน่าน่ะนอนแล้ว เมนวินก็นอนแล้วพอดีหนูลอยออกมาเมนวินก็ตื่น หนูก็เลย รอให้กินอิหยังเกาะ มักกะแซนด์วิชอยู่ห้องรับแขกเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยนี่ถ้าได้ยินเสียงแม่นี่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กออกมานี่ ตามออกมาทีละคนทีละคน ใครอยู่แม่นวินเขานั่งอยู่นั่นคนเดียวได้ มีแต่ลีน่านอน ก็คือสิเอามาหลายอันแท้เนาะซ้อนนี่ <laughs> กว่าจะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย ยากนำเด็กน้อย <laughs> พวกน่ะ มาเด้อจ้ะ เอากับมีผักเนาะ นี่เป็นผักรวมที่หนูซื้อมาเป็นสลัดมิกซ์ มันจะมีใบอันนี้นะโรกุล่าเฮือนๆจักหน่อยนี่เนี่ย เฮือนๆเผ็ดๆนี่แซ่บ ใส่ผักลงไป หลาย เอานี่ออกเนาะกินนี่ก่อน นี่ ซิมกันซิมซิมซิมนำกันจ้า ครับ น้ำปลายังบ่ต้องปรุงปรุงแต่พริก มาได้อจ้ะพี่น้อง เนี่ยเนาะ นั่นมาแล้ว อย่าฟ้าวมาเด้อลูก ถ้ามา มาชวนแม่คุย ชวนคุยก็จนว่าลืมเลยบัดนี้ว่าสิเว้าอิหยังแม่นบ่ล่ะจ้ะ เส้นนี่แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อจ้า แซ่บๆ ถ้าเฮาเฮ็ดกับข้าวไว้เหลือจั่งซี้ เฮาก็เก็บใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็เอาไว้ถ้าแช่แข็งเลย ยามอยากกินยามใดก็จั่งเอาออกมา เพราะว่ามันบ่มีหาซื้อได้ คือว่าอยากกินน้ำยาอันนั้นน้ำยาอันนี้จั่งซี้ บ่แม่นจะขี่รถออกไปซื้อเนาะ เฮาต้องมาทำเอง แล้วก็ใช้เวลาทำเองจั่งซี้ แล้วกว่าจะมาทำแม่นบ่ล่ะ ถ้าเฮามีไว้ในตู้ บ่ว่าจะอิหยังก็ซ่าง อาหารอันใดก็ซ่าง มีไว้ในตู้แข็ง แล้วก็ออกมา มาอุ่น <coughs> มันก็จะเซฟเวลา เซฟอาหาร เซฟเงินพร้อม ฝรั่งเขาก็ทำจั่งซั้น <coughs> บ่ว่าแต่เฮา อั่น ต่างชาติเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งเขาก็ทำจั่งซั้น เช่น คือจั่งแบบ ถ้าเขาทำอาหารฝรั่งเหลือ อาหารฝรั่ง อาหารเหลือจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ จากหม้อใหญ่ๆ จั่งซี้ เขาก็ตัก ตัก ตักใส่กล่อง แล้วเขาก็เอาไป คอยให้มันเย็น แล้วเขาเอาไปแช่ในตู้แข็ง ยามอยากกินหรือว่าอยากเอาไปที่ทำงานอิหยังซี้ เขาก็เอาไปนำจั่งซี้เนาะจ้ะ ยิ่งเป็นนักศึกษาอยู่เมืองนอก ยิ่งต้องทำจั่งซั้น หลายๆ คนทำจั่งซั้น ไปเอา เขาเรียกว่า matlåda เนาะ matlåda กล่องข้าว กล่องอาหารใช่ไหมบ่ จากตู้แข็งที่เราทำไว้จั่งซี้ เอาออกมาอุ่นกิน นักศึกษาเขาก็ทำจั่งซั้น เพราะว่าหนูก็รู้อยู่แล้วว่าหนูก็เคยเป็นนักศึกษามาแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นว่านั่งคอยเบิดมื้อว่า โอ้ จะกินอิหยังน้อ หยังซี้ คิดบ่ได้จั่งซี้ หรือว่าคอยคนทำให้ ต้องหากินเองเด้อ ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ ยิ่งอยู่เมืองนอก บ่ว่าประเทศใดล่ะ แต่นี่หนูก็พูดถึงสวีเดนเนาะ เพราะว่าตัวหนูก็อยู่สวีเดน ยิ่งอยู่เมืองนอก เราต้องช่วยตัวเหลือเราเองให้ได้ ถึงเราจะมีสามีหรือบ่มีสามี หรือว่าคนจะมีภรรยาหรือบ่มีภรรยาก็ซ่าง ฝรั่งก็คือกัน เขาอยู่ตัวคนเดียวเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเขาให้ได้ เช่น ต้องหัดเสียรายจงรายจ่ายเอง ต้องแบบมีความรับผิดชอบเจ้าของอะนะ ถ้าจะว่าเนาะพี่น้อง <coughs> ความรับผิดชอบหน้าที่เจ้าของ มีรายจ่าย ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ ต้องได้เงินมาไว้ถ้าเสียรายจงรายจ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ รายจงรายจ่ายบ่ว่าอันใด บ่ว่ารถ บ่ว่าค่าบ้าน ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าหลายสิ่งหลายอย่างอะเนาะ ฝรั่งบ่ต่างหยังกับคนไทยดอกจ้า ยิ่งอยู่เมืองนอก คนไทยต้อง ทุกคนนั่นแหละจ้ะ ต้องอดทน แต่ <coughs> ด้วยหนูคิดนะ เพราะว่าถ้าว่าเป็นคนไทยเขายิ่งจะคิดว่าเขาต้องอดทนต้องอันนั้น แต่ฝรั่งนะเขาจะบ่คิดจังซั่น <coughs> เขาจะคิดว่านั่นคือสิ่งที่ต้องทำต้องช่วยเหลือตัวเองนะเนาะจ้ะเนาะ บางคนอันหนูก็เคยเห็นมาเนาะบางคนอันภรรยาเพิ่นบ่อยู่แล้วจังซี่นะภรรยาไปก่อนสามีเนาะเสียชีวิตก่อนสามีจังซี่เราก็ต้องอยู่ให้ได้แต่เพิ่นเฒ่าแล้วล่ะ ขอให้เพิ่นได้ <coughs> แก่ปลดเกษียณมาจังซี่แม่นบ่ภรรยาเพิ่นไปแล้วเสียชีวิตแล้ว เพิ่นก็ออกไปซื้อกับข้าวขนาดเพิ่นแก่แล้วเพิ่นก็ยังพยายามออกไปแบบช่วยเหลือตัวเองนะจนสุดๆจังซี่นะ แต่ฝรั่ง <coughs> เขาก็ดี เช่นแบบเขาจะให้เขาเรียกว่าหยังให้สิทธิ์เท่าเทียมกัน พูดถึงประเทศสวีเดนเด้อจ้ะประเทศสวีเดนให้สิทธิ์เท่าเทียมกันผู้หญิงผู้ชายแซ่บหลายพี่น้องกินน้ำกับผักก็ยังแซ่บน้ำยาขนมจีนยังเหลืออีกรอบหนึ่งอยู่ ไปไสเจ้าขึ้นรถเมล์ อันนี้หนูพูดให้ฟัง example เนาะจ้ะ ไปไสเจ้าขึ้นรถเมล์ เจ้าก็บ่ต้องย้านว่า โอ้ย ฉันใส่เสื้อผ้าจั่งซั้น ฉันใส่เสื้อผ้าจั่งซี้ เดี๋ยวคนจะมอง บ่ต้องคิดเลยจ้ะ ถ้าอยู่ พูดถึงประเทศสวีเดนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าอยู่ประเทศสวีเดนเขาบ่มองกันจั่งซั้น ฝรั่งสวีเดนเขาจะบ่มองกันจั่งซั้น <coughs> ขอให้แต่อย่า เขาเรียกหยังก่อ เขาเรียกหยังก่อพี่น้อง ระรานรังแกกันจั่งซี้นะ นี่เขาบ่มัก เขาแอนตี้ เขาบ่อันนั้น อย่าก่อเรื่องหยังอะเนาะ เขาเรียกเนาะ ผู้ใดก็อยากอยู่สงบละ ส่วนผู้ใดบ่อยากอยู่สงบก็แล้วแต่แล้ว พูดถึงสวีเดนนะเนี่ย ส่วนมากก็เห็นแต่คนเขาอยากอยู่สงบแหละจ้ะ แซ่บคักพี่น้องจ้า หนูจะฟ้าวไปแล้วเด้อ หนูจะไปดูแมนวินพร้อม ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูรับชมติดตามเด็กน้อย ติดตามช่องแม่ต่ายและลูกนะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณจ้า